วัสดีค่ะ พี่น้อง อีสานหากินค่ะ พี่น้อง เห็ดปวกอิหยังล่ะบัดนี้ พี่น้องว่า มาท่งไฮ่ท่งนาอีกค่ะ ออกมาหาอยู่หากินอีก โอ้ย พี่น้องว่าเห็ดปวกหยังเนี่ยค่ะ ฮะ พุ้นน่ะ เห็ดปวกตาบ เห็ดปวกฟานค่ะ ปาด ขาแม่ สั้นๆ สั้นๆ ใหญ่ๆ ปาด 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 ดอกหนึ่งน้อยๆ อยู่นะ น้อยๆ อยู่นะ แต่ว่าขายาว อยู่นำกันสอง ไปหาหมู่อีกค่ะ หาหมู่อีก ปาด อันนี้นะพี่น้อง ยังกินขามันน่ะ ยังกินขามัน ปาด ขามันจะได้บ่น่ะ ยังได้ขาบ่ ขามันยังได้บ่ โอ้ย ขา ยังกินละ ไว้เป็นเสื้ออีกค่ะ ไว้เป็นเสื้อซะ สองดอกพี่น้อง สองดอก ไว้เป็นเสื้อ ไว้เป็นเสื้อลงไป มันคือเก่า ไปเบิ่งดอกใหม่ค่ะ ดอกนี้อยู่เทิงพี้ค่ะ ขาก็ใหญ่คือกันค่ะ มื้อนี้กะต่านี้มาพี่น้อง เปลี่ยนกะต่าแหน่จักหน่อย มีทุกเห็ดเด้อบัดนี้พี่น้อง มีทุกเห็ด ว่าแต่เห็ดปวกบัดนี้ค่ะ เห็ดแดงนี่ก็มี เห็ดน้ำหมากก็มี เห็ดขาวก็มีบัดนี้พี่น้อง เห็ดขาวก็มี เอาทุกเห็ดแล้วค่ะ มีเห็ดหยังก็เอาเห็ดนั่น เอาทุกเห็ด เห็ดก้นคก เห็ดก้นคก แกงก็แซ่บค่ะ ยังบ่เฒ่าเด้พี่น้อง หั่นน่ะ มีจักดอกนี่ มีอีกดอกหนึ่ง ว้าย มีสามสี่ สามสี่ โอ้ มีสี่ดอกอีหลีพี่น้อง มีสี่ดอก นี่สองดอกอยู่นำกัน สอง สาม สี่ ห้ากับดอกนี่ ห้ากับดอกนี่ หกกับดอกลุ่มหุ่น เดี๋ยวเอานี่ใส่กะต่าก่อนค่ะ หกกับดอกนี่ มันหกแค่นั้นน่ะ หก หกแล้วก็เจ็ด หกเจ็ดดอก แล้ว มีทุกเห็ดก็เอาทุกเห็ดค่ะ โอ้ย ออกมามื้อใดก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ค่ะ โอ้ย นี่ก็แม่นค่ะ แปดดอกนี่ ปาด หาเบิ่งอีกพี่น้อง หาเบิ่งอีก เอ้า มันแม่นเห็ดปวกอยู่บ่พี่น้อง มันคือ เบิ่งก่อน จิ้มมันมาก่อน คันขาบ่แม่นก็แสดงว่าบ่แม่น โอ้ย แม่นบ่บัดนี้พี่น้อง แต่จอมมันคืออยู่ แต่แม่นบ่นั่นน่ะ บ่คือปานใด บ่แม่นดอกพี่น้อง แต่คือเห็ดปวก คือเห็ดปวกอยู่ คิดว่าบ่แม่นดอกค่ะ เห็ดแดง เห็ดน้ำหมากค่ะ พุ้นอีกดอกหนึ่งพี่น้อง อยู่ในพุ้น บ่เฒ่าค่ะ บ่เฒ่า เอ้า แล้วนี่มันเห็ดอิหยัง มันคือเห็ดปวกคักแท้บัดนี้ โอ้ย ผู้ลางคนบ่จักสิว่าเห็ดปวกเด้น่ะ อ้าว ผู้ลางคนบ่จักสิว่าเห็ดปวกเด้น่ะพี่น้อง โตตับโตตอนเลยค่ะ พุ้นน่ะ ขึ้นมาจากดินนี่ก็แม่น กินมันขา สงสัยเป็นลูกเห็ดปวกบ่ฮะ บ่แม่นเห็ดปวกค่ะ เฮาเบิ่งใบก็รู้แล้ว แต่ดอกมันนั่นคือคัก นี่ คือเห็ดปวกคักพี่น้องเอ้ย คือเห็ดปวกคัก แต่บ่แม่นเห็ดปวกค่ะ บ่แม่น นี่เห็ดแดงกินได้อยู่ค่ะ กินได้อยู่ เอาไปเลย กินได้อยู่ค่ะ เห็ดนี่กินบ่ได้ ออกคล้ายๆ แฝดลูก แฝดเห็ดปวกค่ะ แต่บ่แม่นเห็ดปวก เห็ดแดง เห็ดน้ำหมากก็กินได้ค่ะ แซ่บคือกัน อ่อนๆ นิ่มๆ เอา คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจทุกการติดตามค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ